สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์กับคุณแม่ก็จะพามาทำซุปหน่อไม้กันนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิววัตถุดิบกันเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกป่นนะคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็มะนาว แล้วก็
หอมแขกค่ะ อันนี้ก็ใบสะระแหน่นะคะ
หอมแขกนี่มาเป็นพวงๆเลย
ใช่ค่ะ นี่ที่แกะแล้วก็มีค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชี และนี่คือ
ค่ะ พระเอกของเรานั่นเองคือหน่อไม้
หน่อไม้ต้มใส่ใบย่านางแล้วนะคะ จืดเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามาปรุงกันเลยค่ะ
ค่ะ
น้องสตางค์เอาหม้อมาค่ะ หม้อหุงมาแบ่งนะคะ
นี่ หม้อมาแล้ว
เอาแล้วก็ตักหน่อไม้ใส่ในหม้อนะคะ เตรียมเอาไปซุปกันเลย
โอ้น้องสตังค์เพิ่งเคยทำนะคะเนี่ยน้องสตังค์จะรอชิมว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรน้องสตังค์
ถ้าน้องสตางค์ไม่ชอบเผ็ดนะก็ไม่ต้องใส่พริกป่นนะคะ
น้องสตังค์เคยกินซุปแต่ธรรมดา
อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า แล้วปรุงก่อนปรุงรส
ใส่อะไร
ปรุงรสค่ะ ใส่อย่างละนิดละนิดค่ะ
ใส่เนี่ยก่อน
อันนี้ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ประมาณนี้นะคะ นี่ข้าวคั่ว ไปเลย
ใส่ลงไปเลย
แล้วก็ผงชูรส
แต่นี้น้องสตังค์ไม่กินนะคะนะ
นี่ค่ะผงชูรส
ก็เอาพริกป่นไปด้วย
หนู หนูไม่เอาเหรอคะลูก
ไม่เอาค่ะ
เอาพริกป่นนะคะ
โอ้
อันนี้ของแม่นะคะเดี๋ยวของน้องสตังค์ต้อง
ต้องแซ่บๆแน่นอน
แยกต่างหากไม่ใส่พริกนะคะ เอาน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านี่ค่ะ เอาตวงใส่ทัพพีก่อน อ่า พอค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ น้ำปลาร้า เอาน้ำปลานิดนึง
น้ำปลาร้าแม่คุณน้อง
พอค่ะ ค่ะ แล้วก็เตรียมมาใส่ผักของเรานะคะ เดี๋ยวคุณแม่หั่นผักก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาหั่นต้นหอมผักชีนะคะ
คุณแม่ต้องหั่นอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เฉือนนิ้วได้นะคะ อันนี้ค่ะ แค่นี้พอ แล้วก็หอมแขกของเรา
หอมแขกหอมแขกนี่ตัดยากมากๆเลยนะคะเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะหอมแขกลูกเล็กค่ะ
เพราะว่ามันมีอาจจะโดนมือได้ค่ะ
ต้องจับแน่นๆนะคะ เพราะเราจับไม่แน่นนี่หอมแขกดิ้นได้นี่บาดมือเราเลยนะคะ
หอมแขกก็จะดิ้นทุรนทุรายเพื่อหนีการหั่น
หอมแขกดิ้นได้ อันนี้มะนาว มะนาวหนึ่งซีก
มะนาวก็เหมือนกันค่ะไม่งั้นมันก็จะดิ้นได้นะคะ
ค่ะ อ่า แล้วนี่เราก็มาเตรียมใส่ เตรียมใส่ผักในหม้อแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แม่โรยนี่มะนาวก่อน
คุณแม่ใส่มะนาวเป็นก่อนแรกเลย
นี่ค่ะ มะนาวลงไป
อืม น้องสตังเห็นน้องสตังหิวมากเลย
ใส่หอมแขกลงไป ค่ะต้นหอมผักชี
โหน้องสตังเห็นคุณแม่ใส่มะนาวนี่น้องสตังก็เปรี้ยวปากเลย
ค่ะ นี่สุดท้ายคือใบสาระแหน่ค่ะ
ใส่ลงไปเลย
อ่า เสร็จแล้วก็คน
โคเลโคเล
ค่ะ
เสร็จแล้
นี่ค่ะ
ว
หน้าตาซุปหน่อไม้ของเรา ไปกินกันเลยค่ะ